หลังหนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่ต้องอยู่อาศัยกับลูกงูเห่าจำนวนถึง 14 ตัวนะคะที่ตรวจเจอในบ้านขณะนี้ เจ้าของบ้านเชื่อค่ะว่าในบ้านหลังนี้นะคะที่พวกเขาเช่าอยู่น่าจะมีลูกงูเห่าเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันกับเจ้าของบ้านอีกเป็นจำนวนมากค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ตำบลฉลุงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านเจ้าของบ้าน เรียกว่าต้องหวาดผวาและก็ขนหัวลุก เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่า ครอบครัวต้องอาศัยอยู่กับกองทัพลูกงูเห่ามาเป็นแรมเดือนนะคะ แล้วก็เพราะว่าลูกงูเหล่านี้นะคะ หลังจากที่มันฟักนะคะ แล้วก็ออกมาจากไข่ เริ่มจะเลื้อยออกมาจากโพรงยั้วเยี้ยเต็มบ้านค่ะ จนต้องมีการย้ายบ้านหนีเพราะว่าอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ 46/6 หมู่ 2 บ้านม่วงค่าย ในตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นบ้านเช่าชั้นเดียวสร้างด้วยปูนนะคะ แล้วก็มีครอบครัวของนายเอราวัณมามะอายุ 43 ปี หรือว่าบังแบเช่าอาศัยอยู่กับครอบครัวรวมทั้งสิ้น 5 ชีวิต ซึ่งทั้งตัวเองภรรยาและก็ลูกอีก 3 คนนะคะ อายุ 4 ปี 6 ปี แล้วก็ 7 ปี โดยบอกว่าที่บ้านเนี่ยเริ่มพบลูกงูเห่าตัวแรกเลื้อยออกมาจากโพรงใต้พื้นปูนในห้องเก็บของหลังบ้าน ครั้งแรกเจอเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าจากนั้นเนี่ยทุกวันก็บอกว่าก็จะพบลูกงูเห่าเนี่ยเลื้อยออกมาจากโพรงอย่างต่อเนื่อง และบางตัวก็จะไปขดตัวนอนอยู่ทั้งในรองเท้านักเรียนของลูก รวมทั้งใต้หมอนใต้ที่นอนใต้ผ้านวมใต้กองผ้า หรือแม้กระทั่งตามตู้ต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังเจอนะคะตามกล่องเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็ในถุงกระดาษ เรียกว่าเจอแทบทุกซอกทุกมุมของบ้าน โดยเฉพาะในห้องนอนค่ะ และก็ห้องเก็บของกลายเป็นที่อาศัยของลูกงูเห่าไปโดยปริยาย บอกว่าจนสุดท้ายท้ายที่สุดค่ะ พี่เขาใช้วิธีการก็คือต้องอพยพครอบครัวหนีไปอาศัยอยู่กับบ้านญาติในหมู่บ้านเดียวกันชั่วคราวตั้งแต่เมื่อวานนี้ เพราะว่าอยู่ไม่ได้จริงๆ งูเห่ามันเต็มบ้านไปหมดค่ะ เพราะกลัวลูกๆจะไม่ปลอดภัย แล้วก็เชื่อค่ะว่าน่าจะมีลูกงูเนี่ยนะคะอยู่ใต้โพรง หรือว่าใต้พื้นบ้านอีกเป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่เจ้าของบ้านหรือพี่เขาย้ายออกไปจากบ้าน จึงตัดสินใจค่ะ ค้นหาตามจุดต่างๆในบ้านนะคะ โดยใช้วิธีการฉีดยาฆ่าแมลงเข้าไปตามรูตามซอก ตามโพรงต่างๆ ภายในบ้านปรากฏว่าไม่นานค่ะ ลูกงูก็ทยอยกันเลื้อยออกมาจากโพรงถึง 7 ตัวค่ะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็บอกว่าก็เพิ่งพบเพิ่มอีก1ตัวสดๆร้อนๆเลย ซึ่งเบ็ดเสร็จนะคะ ลูกงูเห่าที่เจอในบ้านนี้ทั้งหมดเนี่ย 14 ตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็ต้องตีพวกมันจนตาย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันมากจนจับไม่หมด แล้วก็เกรงเรื่องของความอันตราย ซึ่งนอกจากจะเจอนะคะ เรื่องของลูกงูตัวเล็กๆ แบบนี้แล้วเนี่ย พี่เขายังบอกอีกค่ะว่ายังเจอคราบงูเห่าที่เพิ่งจะลอกคราบอีกนับ 10 คราบทั่วทั้งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในรองเท้าของลูก กล่องเก็บของข้างตู้ แล้วก็ใต้เสื่อใต้พรมต่างๆ นายเอราวัณเจ้าของบ้านหรือว่าบังแบนะคะเล่าว่าเป็นไปได้ค่ะว่าครอบครัวพวกเขาเนี่ยต้องอาศัยอยู่กับฝูงงูเห่ามานานเป็นแรมเดือนแล้ว ตั้งแต่มันวางไข่ออกลูก โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ 1 สัปดาห์ที่พวกมันจะเริ่มเลื้อยออกมาจากโพรงให้เห็น แต่โชคดีมากนะคะที่ทุกคนในบ้านเนี่ยปลอดภัย เพราะว่าปกติช่วงกลางวันที่ลูกงูเห่ามักจะออกมาจากโพรงก็จะไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะก็จะออกไปเปิดร้านขายของในหมู่บ้าน แล้วก็จะกลับมานอนเฉพาะในตอนกลางคืน หรือว่าบางทีเนี่ยนะคะก็บอกว่างูเหล่านี้ก็อาจจะออกมาในช่วงจังหวะที่ทุกคนในบ้านเนี่ยหลับสนิทนะคะทำให้ไม่เห็นลูกงูเหล่านี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเจ้าของบ้านยังบอกอีกค่ะว่าทุกครั้งที่เจองูนะคะหรือว่าลูกงูเนี่ยมันก็จะส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อฟ่อนะคะทำให้หลายคนเมื่อได้ยินเสียงเนี่ยก็จะพยายามหาที่มาของเสียง และก็เชื่อว่างูนะคะที่เจอเนี่ยที่งูเห่าเนี่ยพวกมันน่าจะทำรัง และอาศัยอยู่ในโพรงใต้พื้นบ้าน และก็ยังเชื่ออีกค่ะว่าจำนวนที่เจอไม่น่าจะมีแค่นี้นะคะ น่าจะมีลูกงูเนี่ยเยอะกว่านี้แน่นอน อันนี้แหมนี่เป็นลูกงูตัวเล็กๆนะคะ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยบอกจับแล้วก็ตีให้ตายแล้วก็มากองรวมกัน เดี๋ยวไปฟังเสียงคำบอกเล่าจากเจ้าของบ้านนะคะ ที่พูดถึงประเด็นนี้ให้ได้ฟังกับผู้สื่อข่าวของเราไปฟังกันดูค่ะ
ในบ้านมันจะค่อนข้างมืดหน่อย ได้ยินเสียงขู่โซ่โซ่โซ่ก็คือว่าไม่รู้ว่าอะไร แต่พอมองไปที่รองเท้าของลูกมันกำลังชูคอเลย ลูกตัวเล็กน่ะหัวไม่โป้ง ก็เลยตั้งเมื่อวานนั่นแหละ ก็เลยเริ่มหาเลย เริ่มหา แต่ก็คือว่ายังหาไม่เต็มที่100%พอหลังจากนั้นประมาณบ่ายสองผมกลับมาในบ้านเนี่ย เห็นมันเลื้อยอยู่พอดีเลื้อยขึ้นที่นอน เลื้อยขึ้นไอ้ผ้าห่มมันก็เลยจัดการทุบไปตัวเป็นตัวที่สามหลังจากนั้นก็เลยจริงจังเลยคราวนี้รื้อข้าวของรื้อเสื้อผ้าที่ว่าเป็นสงสัยที่มันจะอยู่มันก็เลยได้เห็นรูของมัน พอเห็นในช่องนั้น เห็นพอดีตัวหนึ่งกำลังเลื้อยขึ้นมา ตัวเล็กนั้นกำลังเลื้อยขึ้นมา มาจากตรงนั้นนั่นแหละในรูนั่นแหละ หลังจากนั้นก็เลยคุ้ยตัวไปอีก เจอทุกซอกทุกมุม ในกองผ้าบนที่นอนของลูก บนผ้าห่ม บนในรองเท้า นั่นแหละ